สวัสดีครับผม วันนี้มาพบเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กิจกรรมใหม่เข้ามานะผมชื่อว่ากิจกรรมบทเพลงสั่นไหวในใบแก้วนะฮะก็เป็นกิจกรรมประจำ patch สามจุดหนึ่ง นะครับผม อ่าเพราะว่าเป็นกิจกรรมของ Mondstadt นะฮะมาใน patch แรกเลย อ่ามาในช่วงครึ่งแรกนะครับผมซึ่งอ่าวิธีการ ทำ quest ของเขาแค่กด เอฟ ห้า ขึ้นมาครับผมหรือกดเปิดกิจกรรมขึ้นมาแล้วกดเรื่องราวของเทศกาลนะฮะก็จะมีเรื่องราวของเสียงพัดลอยมาจากที่ไกลครับผมก็จะเป็นการเล่นในเรื่องอ่าคุยกันถึงพวก อ่าเทศกาลครับผมแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องวายนะฮะแล้วก็เป็นการเปิดตัว อ่าทางด้านตัวละครที่ชื่อมิกะนะครับผมตัวละครสีดาวนะที่เราเห็นใน อ่าช่วง live stream patch ไปนั่นเองแล้วก็ กิจกรรมก็จะมีแยกมาประมาณสี่อย่างนะครับผมเป็นหัวข้อใหญ่นะฮะซึ่งสองกิจกรรมหลังเนี่ยยังไม่เปิดนะผมจะทำการเปิดใน อ่าอย่างสิ่งสร้างสรรค์กับการกุศลเนี่ยจะเปิดในตีสามของวันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน <coughs> พรแห่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจะเปิดในอ่าอีกสองวันนะครับผมก็คือพรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้ตีสามนะฮะก็กิจกรรมที่เปิดอ่าในวันแรกก็จะเป็นกิจกรรมอ่าตีหมูหมูป่านะครับผมแล้วก็กิจกรรม ทำการตี boss เนาะก็ลักษณะกิจกรรมมันก็จะเป็นการ ตีหมูนะครับผมตีหมูเก็บ คะแนนไปเรื่อยนะผมก็จะมีหมูขนาดเล็กมากๆแล้วก็มีหมูขนาดทั่วๆไปที่เราชอบฟาร์มกันแล้วก็จะมีแบบ โคตรมหาหมูนะครับผมก็คือหมูที่อยู่ใน Dragonspine นะที่มันดูใหญ่ๆหน่อย อันนั้นก็จะตียากหน่อยครับผมซึ่งการโจมตีก็สามารถโจมตีได้ด้วยการโจมตีปกติอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่า rune แล้วกันเนาะ rune ให้เราเก็บเพื่อเป็นอ่าเหมือนแบบ อ่าคัตเตอร์กันครับผมเป็นแบบ อ่ากงจักรหมุนรอบตัวนะผมช่วยทำ damage หมูนะฮะแต่จริงไม่ค่อยดีให้หรอกเพราะว่ามันระยะมันสั้นนะเดินเตียวง่ายกว่าครับผมจะมีผลกับเฉพาะตัวใหญ่ๆนะฮะ สำหรับตัวเล็กๆเนี่ยเราตีธรรมดาง่ายกว่าครับผม แล้วก็เรามาถึงอ่า กิจกรรมที่สองนะผมที่เปิดก็คือกิจกรรมอ่าที่ชื่อว่าการทดสอบสายลมนะครับผมการทดสอบสายลมเนาะ ก็จะเป็นการโจมตีอ่าการไล่ตีมอนไปเป็นแคมป์ๆนะครับผม ไล่ตีไปเรื่อยๆนะก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าแคมป์นะครับผมตีเสร็จแล้วเราก็จะเป็นการอ่า อ่าเข้าที่สายลมนะผมอ่าขี่สายลมไปมันจะเป็นทางลมให้เรา เราก็ขี่ไปเรื่อยๆครับผมอ่าทำการไล่ตีจนถึงแคมป์สุดท้ายครับผมก็จะเป็นอ่าปิยักษ์ฮาริชู ธาตุหินนะครับผมก็จะแข็งแกร่งหน่อย ก็ในนี้ก็จะมีอ่าเอฟเฟกต์ ลมนะครับผม อ่าเอฟเฟกต์ลมที่มันเป็น เสมือนแบบเหมือนเป็นลมดูดให้เราเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกครับ กิจกรรมมันก็ง่ายนะแค่เราฆ่าให้หมดก็พอ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผมอ่า <coughs> แล้วก็มาถึงของรางวัลอ่าที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยสำหรับ อ่าการทำกิจกรรมนี้ก็คือ หอกครับผมหอกใหม่นะผมก็ชื่ออ่ามิซี ไวสเปียนะครับผมนี่ก็เป็นหอกเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม เก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัพไปสุดเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ทราบนะฮะก็ความสามารถมันคือภายในสิบวิหลังจากทำปฏิกิริยาธาตุครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความชำนาญธาตุขึ้นอีก สี่สิบแปด หน่วยนะฮะ ภายในสิบวินะครับผมเมื่อทำปฏิกิริยาธาตุนะฮะก็เป็นหอกสาย support เนาะ ประมาณนี้ครับผมจริงๆเป็นหอก DPS ด้วยแหละซึ่งสำหรับสำหรับใครที่เปิดไซโนมาถ้าไม่มีงบเปิดอาวุธนะครับผมหอกนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะมีเพิ่มชำนาญธาตุด้วยแล้วก็มีให้ถึงขัดห้านะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราได้มาแล้วก็ขัดอีกสี่ขั้นด้วยการเอาความสนุกของเทศกาลครับผมซึ่งความสนุกของเทศกาลได้มาจากการทำ quest พวกนี้นะฮะเนี่ย อุดๆเนี่ยเนี่ยความสุขของเทศกาลนะครับผมเนี่ยอย่างวันแรกนี้เราได้มา นี่ครับผม เราได้มาเจ็ดสิบ Primogem นะฮะแล้วก็ได้ความสุขมาอีกอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับผม แล้วก็มาถึงกิจกรรมนี้เราก็ได้มาอีกเท่าไหร่ ก็ลงเดือนนี้นะ ยี่สิบ ยี่สิบโอ้ได้น่าจะยี่สิบนะน่าจะร้อยหนึ่งนะ หาหลังสี่สิบร้อยยี่สิบเหมือนกันโอเคครับผม Primogem กับของต่างๆก็ถือว่าโอเคนะ ช่วยให้เราแบบปั้นตัวได้ปลดล็อกนิดหนึ่งครับผมอ่ะความสุขมาแล้วนี่ นี่เราก็จะได้หอกมาครับผมนี่ หอก ที่ค่อนข้างดีเลยฮะ ใคร อ่าอยากได้ก็ทำนะครับผมแนะนำให้ทำทุกคนนะฮะค่อยๆทำนะฮะทำทุกวันทุกวันอย่าอย่าดองมาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพอกหางหมูครับผมเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นมาแทรกอีก อ่าอาจจะมีอีกสองกิจกรรมนะครับผมในช่วงครึ่งแรกของ patch สามจุดหนึ่งนะฮะ ก็สู้ๆครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอ อ่าจบเพียงนี้ครับผมสำหรับการอ่ารีวิวกิจกรรมนะฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามนะผมติดตามข่าวสารได้ที่อ่าแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Community ครับผมหรือใครอยากได้ Discord ก็ขอมาได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับผม